안녕하세요. 우리는 선수 남자입니다. วันนี้ก็อยู่ช่วง SEONSULOG นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมคาเฟ่วันเกิดของโซยอน leader จาก GIDLE บรรยากาศจะเป็นยังไงอ่ะ ไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Raf Hotel นะครับ กับคาเฟ่วันเกิดของ leader ของ GIDLE ก็คือจอนโซยอนนั่นเองนะครับ ผ่านหน้าร้านไปแล้วเข้ามาในร้านนะครับ เดินเข้ามาจะเจอกับบริเวณซ้ายมือเลย ก็จะเป็นรูปของโซยอนที่เป็นขนาดแนวตั้งยาวๆนะครับ เป็นรูปของโซยอนบน stage นะ เป็นตั้งแต่สมัยเดบิวต์ใหม่ๆเลยกับโซยอนกับลุคผมบลอนด์นะครับ ซึ่งถ้ามองกระจกเข้าไปฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์สั่งน้ำอร่อยๆนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของโซยอนนะครับ ตอนไปดินเนอร์ตอนเย็นๆนะครับ ถ่ายรูปกับ rooftop สวยๆงามๆชุดราตรี ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นโซยอนในลุคเท่นะครับ ซึ่ง GIDLE เนี่ยก็ทำได้ดีในทุกคอนเซปต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์เท่ๆ หรือว่าจะเป็นคอนเซปต์แบบสายมู หรือว่าจะเป็นคอนเซปต์แบบว่าเซ็กซี่ คอนเซปต์หน้าร้อนเนี่ย GIDLE ก็ทำมาหมดแล้วนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นรูปของโซยอนแบบ vacation ไป travel ที่ยุโรปหรือว่า travel ที่สหรัฐอเมริกาบ้าง ถัดมาเนี่ยลูกโป่งนะครับ JSY จอนโซยอนนะครับ อย่างที่เคยบอกว่าโซยอนเต้นได้ โซยอนเป็น leader ของ GIDLE โซยอนแรปได้ โซยอนแต่งเพลงได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์แล้วแหละ มี cup sleeve ทั้งหมด 3 ลาย ตรงกลางเนี่ยเป็นครบรอบ 4 ปีที่เพิ่งผ่านมาไม่นานด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพีระมิด cup sleeve นะครับ ก็จะมีคำว่า Happy Soyeon Day ด้วยนะ ก็เป็นธีมงานของงานงานนี้ ซึ่งงานงานนี้ก็จัดโดยยอบุญคลับนะครับ ก็เป็นบ้านเรียกว่าเป็น act project ของ Neverland ไทยเลยนะ Just You Soyeon แอบมีแก้วครบรอบ 3 ปีด้วยนะครับ มีทั้ง 3 ปี 4 ปี แล้วก็วันเกิดโซยอนด้วยนะครับ ขอบคุณที่จัดวันเกิดดีๆ แบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนนั่งพักผ่อนนะ เราก็เลยถ่ายมาแค่นี้นะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นบริเวณชั้น 2 แล้วนะครับ เป็นโซนแกลเลอรี่ เราก็ขออนุญาตถ่ายมุมสูงมานะครับ พอดีว่ามีคนมาใช้บริการคาเฟ่เยอะเหมือนกันช่วงนี้ อายุ 24 เนี่ยเป็นอายุสากลของโซยอนในตอนนี้นะครับ Just You Idol นะครับ นี่ก็เป็นสโลแกนช่วง encore นะครับ ของ Neverland ไทยที่ทำให้กับ Idol ในวันคอนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ วันที่ 20 สิงหาคมนะครับ Just Me Idol in Bangkok นะครับ ที่ Thunderdome ตรงนี้ก็จะเป็น Giveaway ที่เราสามารถหยิบได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีว่าเราหยิบอะไรมาบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของโซยอนตอนเด็กนะครับ ต้องขอพูดก่อนว่า fan art งานนี้สวยมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดที่เราได้มานะครับ ไล่จากด้านบนเนี่ยก็จะเป็น fan art ของโซยอน มีทั้งแบบการ์ตูนแล้วก็เป็นรูปของโซยอนนะครับ มีทั้งหลายๆลุคลุคผมบลอนด์มีทุกๆลุคเลย มีวันเกิดของโซยอนอยู่ด้วย ซ้ายมือเป็น photo booth ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการ์ดนะครับ สติกเกอร์ ขอบคุณที่รับชม
บรรยากาศคาเฟ่วันเกิดของโซยอนก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับ เป็นยังไงเอ่ยชอบกันไหม ถ้าชอบเนี่ย ผมฝาก กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มาทาง SEONSUNAMJA ด้วยนะครับ 우리는 선수 남자입니다. 안녕.